จดกันพี่น้อง อือหือ สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินก้อยร้อยเลือดอีกแล้วมื้อนี้ กินก้อยอีกแล้วพี่น้อง ปลาสามมือสี่มือมาดู กะมั่งหนึ่งโหลดร้อยเลือดพี่น้องเอ้ย ได้เนื้อ เนื้อโหนกงัวหน่อยมา ไปเห็นโหนกงามไร จัดซะ จัดสนุกหนึ่ง ก้อยลอยเลือด มาพี่น้อง ก้อยลอยเลือด เนื้อโหนกงัวหน่อยพี่น้อง อืม น้องปองไปทุกคนทุกคนทั้งฟังไทยฟังลาวมาแล้ว นี่ละพักเลย หอมจับ จดกันพี่น้อง อือหือ แซ่บ อือหือ ใส่ทั้งหมักน้ำใส่ทั้งนั้น ดีพี่น้อง สมคมคม แซ่บครับ ขอสดพี่น้อง กินพอนี้อิ่มเห็ดกินข้าวกับกินน้ำน้ำสิแหละทั้งกินทั้งข้าวทั้งกินน้ำ พริกข้าวคั่วป่นเอง อืมแซ่บพี่น้อง ส่วนเลือดเลยพี่น้อง อืมลืมหมดเสีย พริกงามพี่น้อง ทำนั่นไง เห็นไรครับพี่น้องยังตั้งแต่มั่ง <coughs> ว่า ปลาหอมยังมากินแห้งครับ สมัครกินหอม คำว่ากินบักพริกกับบ่แซ่บ มันบ่เผ็ด ต้องเผ็ดเผ็ด วันนี้ คันกินแล้วก็เผ็ดโพดไปนี่พี่น้องโอ้ย อืม เออ เผ็ดแห้ง ผู้เฒ่านี่เป็นยาอ่อนนะพี่น้อง แห้งเผ็ดแห้งกิน แห้งเผ็ดแห้งแซ่บ เด็กน้อยมันสลัดเนาะ มันกินไม่เผ็ดมันก็เศร้า เต้นห้องเต้นกาก็เศร้าแล้ว ผู้ใหญ่เต้นห้องเต้นกาก็แห้งแซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง ก้อยขมแต่ใส่บักนาวนํ ก้อยนี่ก็ใส่ใบบักนาวได้เนี่ย อืม ก้อยเนี่ยหนูมันแซ่บพี่น้อง เนี่ยโหนกงัวน้อย บ่มันหลาย อ๋อดูหนังชอบผัก จดลงมา จ้าพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า ขอบคุณคนที่เข้ามาคอมเมนต์ คนที่เข้ามาสนับสนุน ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า